ก็ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ก็ขออนุญาตกราบขอโทษผู้ติดตามทุกคนที่ผมหายไปนานนะครับ พอดีช่วงที่ผ่านๆมาผมติดเรียนติดสอบหนักไปหน่อยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการมาทำคลิปเท่าไหร่ แล้วก็มีบางคลิปที่ทำไปแล้วก็โดน KK ประกาศ banlist ออกมาเลยลงช่องไม่ได้นะครับ ก็เลย รู้สึกเหนื่อย ก็เลยขี้เกียจทำไปสักครู่นึง ก็เดี๋ยวเราจะพยายามกลับมาทำให้ถี่ขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่งสอบเสร็จ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ไว้ไปดูกันเลยว่าวันนี้เป็น deck อะไร ไป ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง h a n Channel เราจะมานำเสนอ deck overdrive ของ Legend World สายราชันเขากันนะครับ ก็ flag ที่เราใช้เป็น Legend World Buddy เราใช้เป็นตัวของราชาปฐพีเจ็ดเขาเขาดอนรีโอบัดดี้นะครับ ก็มี Omni Lord แต่ว่าถ้าใส่ใน Legend ก็ใส่กี่ใบก็ได้ มี skill บอกว่า ผู้กลับมายามสนธยา เมื่อเริ่มต้น main phase ทั้งสองฝ่าย ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน drop สามารถจ่าย1เลือด และจั่วการ์ด1ใบ และ call การ์ดนี้จาก drop ลงสนามนะครับ ใช้ได้ turn ละ1ครั้ง แล้วก็มี skill บอกว่าหาก monster หรือ item บนสนามเราจะออกจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง สามารถเอาเขาดอนลงหลุมแทนได้เพื่อให้การ์ดนั้นยังคงอยู่ต่อ ก็สามารถใช้ได้1ครั้ง ก็เป็นตัวได้ทั้งกันได้ทั้งฟาร์ม แล้วก็ตัวต่อไปครับจะเป็นอสูรหมาป่าเฟนริวเรโวบัดดี้ ตัวนี้เราใส่มาแค่1ใบนะครับ เอามาใช้เป็นตัวตี เขาเป็นมอนไซส์3หน้า 20,000 หลัง 10,000 มี6 cri มี call cost จ่าย4 gauge แล้วก็มี skill เมื่อถูกทิ้งจากมือจ่าย2 gauge call ลงบนสนามนะครับ จากช่อง drop โดยจ่าย cost เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องจ่าย cost และกลายเป็นไซส์0แล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่การที่โจมตี ถ้าเราไม่มีการ์ดบนมือ เราสามารถการ์ดใบนี้จะได้รับ triple attack เราตีได้3ครั้ง <coughs> แล้วก็ด้วยความเป็นสายราชันเขานะครับ เราก็จะใส่ตัวอย่างราชันเขา เบอร์โนวารีบีก็อันนี้เป็น Omni Lord ใส่แค่1ใบนะครับ หน้า 19,000 หลัง 8,000 มี4 cri มี call cost จ่าย3 gauge มี counter call การ์ดนี้โดยจ่าย cost นะครับ และทิ้งการ์ดบนมือเราทั้งหมด จนจบ turn นี้มอนทุกใบบนสนามเรา การทำลายจากการโจมตี พลังชีวิตไม่รับความเสียหาย แล้วก็ turn นี้และ turn หน้านะครับ การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลาย ไม่ออกจากสนาม ไม่ถูก rest โดยการ์ดคู่แข่ง แล้วก็มี Penetrate Triple Attack ครับ ก็ตัวนี้จะใช้ในการเล่นอมตะนะครับ แต่ยังมี loop ด้วย deck นี้ ใบต่อไปครับเป็น ราชันอสูรหนึ่งเขาจิวรีบี ไซส์3หน้าหมื่นหลัง5,000มี5 cri เป็น Omni Lord call cost จ่าย2 gauge soul charge 1มี skill บอกว่าการ์ดนี้บนสนาม ไม่ถูก rest และไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็มี skill บอกว่าใน turn นี้ระหว่างการต่อสู้ที่ไม่ใช่ link attack ไม่ใช่ใน turn นี้ระหว่างการต่อสู้ที่ไม่ใช่ link attack ของการ์ดนี้ คู่แข่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ครับ ก็คือตีไป5 cri ห้ามเคาน์เตอร์เลย มีเคาน์เตอร์ในระหว่าง Attack Phase ของเราสามารถจ่าย1 gauge ให้ทำให้การ์ดนี้ได้รับ power บวก100,000จนจบ turn มี move Penetrate Soulguard แล้วก็เป็น ราชันเทวะแปดเขา แกงกาเดสรีบี เป็นมอนไซส์3หน้า 20,000 หลัง 5,000 มี 3 คิ เป็นออมนิลอด call cost จ่าย4 gauge เอา top กอง2ใบเข้า soul มี skill เมื่อลงสนาม เอา drop ไม่เกิน4ใบเข้า soul แล้วก็มี skill บอกว่าพลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อการ์ดนี้โจมตีสามารถเอา drop ไม่เกิน1ใบเข้า soul การ์ดนี้ และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย มี move Penetrate Quadruple Attack Soulguard Counter Attack แล้วก็ Life Link 4แล้วก็จะเป็นราชันผู้กล้าก้าวเขามุคุโระรีบี เป็นออมนิลอดหน้า 6,000 หลัง 5,000 มี 2 คิ มี call cost จ่าย1 gauge แล้วก็ถ้าเรา transform เป็นการ์ดนี้ การ์ดนี้จะโจมตีข้ามกลางเราได้นะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ หาก transform ด้วยการ์ดนี้อยู่ เราสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่าย call monster ออมนิลอดหรือ Dark Hero 1ใบจากบนมือ โดยไม่ต้องจ่าย cost และจนกว่าจะออกจากสนามการ์ดนั้นจะกลายเป็นไซส์0ครับ มี double attack แล้วก็ transform จ่าย1 gauge แล้วก็จะเป็น buddy เรา ราชันปัตตภีเจ็ดเขาเข้าดอนรีโอ buddy ก็ใส่มา1ใบพอ เพราะว่า deck เราสามารถถมเขาลงหลุมได้อยู่แล้ว call ได้ทุก turn ต่อไปจะเป็น monster ของ deck เราครับ ที่เป็นของ Legend World อย่างเดียว เป็นวากิลี่อวิดอผู้อย่างรู้ หรือผู้รอบรู้ก็ได้มันเป็นชื่อเดียวกัน เขาแค่ยังไม่ได้เออร์เขา errata ไปแล้วว่า2คนนี้คือชื่อเดียวกัน ใส่ลงมา4ใบ บอกว่าเป็นไซส์0หน้า 3,000 หลัง 1,000 มี1คิมี skill บอกว่า ถ้าเราไล่การ์ดที่มีมหาเวทในชื่อ เราสามารถไล่โดยไม่ถูกยกเลิกนะครับ ก็คือการตัดเวทได้ แล้วก็มี skill บอกว่าเมื่อถูกทิ้งจากมือได้ชาร์จ1 gauge จั่ว1ใบ ก็ส่วนใหญ่เอามาใช้ถูกทิ้งนะครับ แต่ว่า deck นี้เราใส่พวกมหาเวทมาด้วยก็สามารถ call เขาลงไปบนบอร์ดได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นของ sup สายออมนิลอดนะครับ เป็นตัวหลังกล่องภาค ND วินเบดโจ๊กเกอร์รีบีไซส์0หน้า 3,000 หลัง 1,000 มี1คิมี ability name per turn your order เมื่อการนี้เข้าสนามแสดงออมนิลอดหรือโจ๊กเกอร์ในชื่อการ์ดของจากกองการ์ดเราไม่เกิน3ใบ เอาไม่เกิน1ใบขึ้นมือ เอาที่เหลือลง drop นะครับ ก็เป็นตัวไว้ใช้ถมหลุมหรือว่าหยิบพวกออมนิลอดขึ้นมือได้ ก็ส่วนใหญ่ที่เราจะหยิบขึ้นมือก็จะมีอย่างเบอร์โนวาหรือไม่ก็มุคุโรรีบี แล้วก็เอาไว้ถมตัวอย่างเขาดอนลงหลุม แล้วก็ถมพวกโจ๊กเกอร์ลงหลุมก็ได้ เพื่อให้ drop มีการ์ดต่าง แล้วก็มี skill บอกว่า หากเรามีมิสเซียในชื่อการ์ดอยู่บนสนาม สามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ช่อง gauge และ heal 1หน่วยได้ แต่ deck เราไม่ใส่มิสเซียนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้เทคล่าง ใส่มา4ใบ ต่อไปครับ Thunderblade Joker ไซส์0หน้า 2,000 หลัง 1,000 มี1 cri ก็มี skill บอกว่า monster ในช่องกลางของเราได้รับ critical +1 ก็เอามาใช้ buff อย่างเช่นจิอุนรีบีให้จิอุนรีบีมี6 cri เวลาเจอพวกไลเทเราจะได้ตี6 cri ได้ เพื่อเราจะได้ ทำ FTK ได้นั่นเอง ใส่มา2ใบ แล้วก็ตัวหลักของ deck เราครับศาสตราจารย์เบนโจ เป็นมอนเซต0หน้า100 หลัง100 มี1 cri มี call cost จ่าย1 gauge มี skill บอกว่านำการ์ดชื่อไม่ซ้ำกัน4ใบหรือมากกว่าจากช่อง drop เราไปเรียงไว้ใต้กอง เพื่อถ้านำ4ใบกลับได้ชาร์จ2 gauge ถ้านำกลับไปเรียงไว้8ใบหรือมากกว่าได้จั่ว1ใบ แต่ถ้ากลับไป12ใบหรือมากกว่า จะ search การ์ดอะไรก็ได้จากกอง1ใบขึ้นมือโดยไม่ต้องแสดงนะครับ แล้วก็ถ้า search การ์ดก็สับกองการ์ดด้วย ใช้ได้ turn ละ1ครั้งไม่ติดชื่อ skill ใส่มา2ใบ <coughs> ต่อไปจะเป็น monster ตัวสุดท้ายของ deck เราครับ Projection Shell Rook เป็นมอนไซส์1หน้า 4,000 หลัง 2,000 มี2 cri มี skill บอกว่าความหวังของมวลประชา เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากบนมือ ดู top กอง2ใบ นำ1ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge แล้วก็ใช้ได้แค่ turn ละครั้งติดชื่อ skill แล้วก็มี text counter ในระหว่างการต่อสู้ที่พลังชีวิตเราถูกโจมตี สามารถเอาการ์ดนี้จาก drop เราไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดและจ่าย1 gauge ยกเลิกตีได้ heal 2ก็ใส่มาถูกทิ้ง โดยเฉพาะเลยใบนี้ใส่มา1ใบ ต่อไปครับก็จะเป็น item ของ deck เรา คาถาของกิลมิว พลัง0แล้วก็คี0มี equip cost จ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย มี text act rest การ์ดนี้ได้ชาร์จ1 gauge กับอีกอันหนึ่งคือ ทิ้งมือ1ใบเพื่อจั่วการ์ด1ใบ สามารถใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งก็เอามาทิ้งพวกตัวที่มี skill เมื่อถูกทิ้งนะครับ ทั้งหลายแหละใส่มา4ใบแล้วก็เปลี่ยนมือได้ด้วย เอาไว้ search ของได้ ต่อไปจะเป็นส่วนของไม้ตายครับ บังคับหยุดการทำงานของโลก ใส่มา3ใบ ร่ายได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยต่ำกว่า cast cost จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งตามจำนวน critical ของ monster ในช่องกลางเรา ก็เอาไว้ใช้ทำ FTK หรือว่า OTK ได้นะครับ ก็ใส่มา3ใบ ต่อไปครับจะเป็นส่วนของเวทมนต์ ใบแรกจะเป็นมหาเวทปราสาทวันสิ้นโลกเลนาฟ ก็มี text set แล้วก็เมื่อเราเซตการ์ดใบนี้เราสามารถ หยิบเวทมนต์ที่ติดคำว่า Apocalypse ในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือ และสับกอง แล้วก็มี skill act สามารถถอด soul ทั้งหมดของการ์ดที่ชื่อ mission card แห่งการพิพากษามหาเวท Apocalypse 1บนสนามเรา1ใบ ถ้าทำได้ heal 3หน่วย ก็ใช้ได้ turn ละ1ครั้ง ใส่มา4ใบเพราะเขาใช้หามหาเวทใช้หา Apocalypse ได้ด้วย เอามาใช้ combo กันต่อได้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตัวที่เราบอกกันเลย Mission Card แห่งการพิพากษามหาเวท Apocalypse มี cast cost เอา top กอง 3 ใบเข้า soul แล้วก็สภาพคว่ำหน้า แล้วก็เซต การ์ดใบนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายโดยความสามารถการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อ monster ในสนามเราถูกทำลายสำเร็จ ได้ถอด soul 1ใบจากการ์ดนี้ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ soul กลายเป็น0จะได้จั่วการ์ด1ใบ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากใช้ตอน soul กลายเป็น0เพราะว่าคนนี้ช่วยถอดให้อยู่แล้วนะครับ ถอด3ก็ใส่มา3ต่อไปครับจะเป็นตัวของแผ่นดินแห่งการตัดสินวิกเลีย ใส่มา4ใบ เป็นเวทเซตครับ เมื่อเราไล่เวทมนต์ เมื่อเราไล่การ์ดที่มีคำว่ามหาเวทในชื่อการ์ด เราได้จั่วการ์ด2ใบ แล้วก็เอาการ์ดนี้ลง drop สามารถใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้ง แล้วก็มีติดเซต one per set นะครับ ก็คือเซตได้แค่1ใบบนสนาม ต้องเอาลงหลุมก่อนถึงจะได้เซตใหม่ได้ ก็ใส่มา4ใบเพราะว่าเราเล่นมหาเวทได้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะได้จั่วการ์ดเป็นการ์ดฟาร์ม แถมไม่ติด once per turn ด้วย ต่อไปครับจะเป็น puzzle แห่งมิตรภาพ เป็นเวทมนต์บอกว่าหากเรามีการ์ดที่มีคำว่ามหาเวทอยู่บนสนาม ก็เป็นตัวเวทเซตอย่าง Apocalypse หรือไม่ก็เลนาฟนะครับ ปราสาทเลนาฟ สามารถร่ายได้โดยไม่ต้องจ่าย cost ตัว cast cost ของเขาคือจ่าย2 gauge skill จั่ว3ใบ ทิ้ง2ใบ แล้วก็ใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งติดชื่อการ์ด ใส่มา2แล้วก็เป็นเวทสามัญของ Legend เหมือนเดิม ยิงการ์ด cast cost ทิ้งมือ1ใบ skill จั่วการ์ด2ใบ ใช้แค่ turn ละ1ครั้ง ติดชื่อการ์ด ใส่มา2ใบ ต่อไปครับ มหาเวทไบฟอสที่เชื่อมไปยังสวรรค์ cast cost จ่าย1 gauge เลือกใช้1อย่างจากด้านล่างนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้แค่1ครั้ง1 turn มี1นำ monster หรือแอสการ์ดหรือ dungeon enemy 1ใบจาก drop เรากลับขึ้นมือ และได้รับพลังชีวิต1หน่วย ก็เอามาใช้หยิบพวกอย่างวาคิลี่นะครับ เอามาใช้โดนทิ้งต่อ หรือไม่ก็จะเป็นอย่างเฟนริลถ้ามันลงไปใน drop ไม่ได้เกิดจากการทิ้ง ก็สามารถชุบมันออกมาเล่นต่อได้ หรือจั่วการ์ด1ใบและถอด soul ทุกใบจากการ์ดเวทมนต์ที่มีเซตอยู่บนสนาม จากการ์ดเวทมนต์1ใบที่มีเซตอยู่บนสนาม ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เทคล่างนะครับ ส่วนใหญ่ใช้เทคบน ยกเว้นแต่ว่าเราไม่มีอะไรให้หยิบเราก็อาจใช้เทคล่างจั่วไปเฉยๆก็ได้ เพราะเขาเป็นมหาเวทด้วย เอาไปใช้คู่กับวิกเลียได้ ต่อไปครับ Narcissus Guard ใส่มา2ใบ skill บอกว่าทิ้งการ์ดมือ1ใบและนำ monster size 0จาก drop เรากลับขึ้นมือ สามารถไล่แค่ turn ละ1ครั้ง ก็เอามาใช้ชุบพวก วาคิลี่พวกอะไรก็ได้นะครับ อย่างโจ๊กเกอร์เอามาใช้เล่นต่อ หรือไม่ก็เอามาใช้ชุบอย่างตัวของศาสตราจารย์เมนโจก็ได้ เพราะว่าเมนโจเราใส่แค่2ใบ ก็อาจจะตกหลุมได้ก็ใช้คนนี้หยิบขึ้นมาเล่นต่อได้ ใส่2 <coughs> ต่อไปครับ มหาเวท White Touch ได้เมื่อจบการต่อสู้ครั้งแรกใน turn คู่แข่ง cast cost จ่าย2 gauge พลังชีวิต2หน่วย เคาน์เตอร์จบ Attack Phase นั้น ก็เป็นการตัด phase ของ Legend นะครับ ใส่มา2ใบ แล้วเราก็ยังใส่ตัวของคำสาบานของเหล่านักรบ เป็นติดการ์ด name per turn เราชาร์จตามชื่อ world ที่ไม่ซ้ำกันบนสนามเรา และ heal ตามจำนวนการ์ดที่ชาร์จไป ก็ด้วยความที่ว่า deck เรามันจะมีตัวอย่างโจ๊กเกอร์ที่เป็น2 world ก็จะเป็น Dungeon Legend แล้วก็ยังมีตัวของ ศาสตราจารย์เมนโจ ที่เป็น Legend Hero เพราะฉะนั้นการใช้ตัวของคำสาบานเหล่านักรบก็จะได้ผลประโยชน์ค่อนข้างดีนะครับ อย่างน้อยก็ประมาณชาร์จ2 heal 2ขึ้นไป แต่ใส่มาใบเดียว เดี๋ยวเราวนใช้เอาได้นะครับ deck นี้ ต่อไปครับลัวโนวา อันนี้ก็จะเป็นการที่ใช้ทิ้งมือเพื่อ cycle ของเหมือนเดิม ใส่มา1ใบ cast cost ทิ้งการ์ดมือ1ใบ หากการ์ดที่ถูกทิ้งของ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> หากการ์ดที่ถูกทิ้งจาก cast cost ของการ์ดนี้เป็น Legend World เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ถ้าเป็น Star Dragon World เราได้ ชาร์จ1 gauge และทำลาย monster size 2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่ง1ใบ ใช้ได้แค่1ครั้งต่อ1 turn ก็ใบนี้ใส่มา1ใบ ต่อไปครับ เป็นใบสุดท้ายของ deck เรา Recover Well Rebi มี skill บอกว่าหากความสามารถของคู่แข่งจะต้องทำให้เราทิ้งมือหรือเอากลับใต้กองหรือเอากลับเข้ากอง สามารถแสดงการนี้จากพลังชีวิต1หน่วย แล้วเราก็ไม่ต้องทำการทิ้งหรือกลับกองนะครับ แล้วก็มี text counter ชาร์จ2 gauge หรือว่าใน turn นี้ครั้งต่อไป1ครั้งที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตี จะลดลงเป็น0นะครับ ก็เอาไว้กันทิ้งมือได้นะครับ แล้วก็เอามาใช้ชาร์จ gauge ได้ ถ้า gauge เราไม่พอ <coughs> ก็สำหรับ decklist เราก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดไปในส่วนของการ ทดสอบ deck test ให้ ไม่ตัดดีกว่า มา เดี๋ยว คลิปนี้เราไม่ตัดเราสับให้ดูอย่างนี้เลยดีกว่า ชึบ ขออนุญาตขยายกล้องสักครู่ โอเค ขออนุญาตสับให้แตกกันนิดนึงนะครับ ใครไม่อยากรอกดข้ามข้ามข้ามไปก่อน ไปดูตอนที่ test deck เลยก็ได้ โอเค <coughs> ก็เราจะสมมุติว่าเป็นการเริ่มก่อนเหมือนเดิมเหมือนทุกๆครั้ง ชึบ โจ6ใบ <coughs> ชาร์จ2 gauge ก็มือที่เราต้องการคือเราต้องการตัวโจ๊กเกอร์ที่เป็น รีบีนะครับ โอ้ภาพไม่ชัด ทำอย่างไรดี โอเค ชัดแล้ว อ่ะ เข้า turn จั่ว อันนี้เราใช้ใบเดียวพอ ชาร์จจั่ว อย่างแรกเลย ฟาร์มหาของก่อน act 1ทิ้งมือ1จั่ว2 skill วาคิลี่ถูกทิ้งจากมือ ชาร์จจั่ว <coughs> act ที่2จ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วย ใส่คาถาของกิลมิว act ที่3เซตวิกเลียคาถากิลมิว แท็บชาร์จ1 gauge ได้นาซิกาด act 4ทิ้งมือ1ใบ ชุบใช้0 1ใบจากหลุมขึ้นมือหยิบวาคิลี่ ชื่อเทควาคิลี่ถูกทิ้ง ชาร์จจั่ว ขึ้น skill ของคิวมิว ทิ้งมือ1ใบ จั่ว1ใบ skill ของวาคิลี่ถูกทิ้ง ชาร์จจั่ว โอเค ถ้าอย่างนี้แปลว่ามือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็หาของไม่เจอ ก็ฟาร์มต่อไป อันนี้ act 5 ใช่ไหม สักครู่ 1 2 3 4 5 ทิ้งมือ1ใบ ทิ้งเป็นบัดดี้เลย แล้วก็เป็นเลเจนด์เวอร์ได้จั่วหนึ่ง <coughs> เราเจอแมนจูแล้ว ถือว่าดี ถือว่าใช้ได้ คราวนี้เราก็เล่นได้อย่างสบายใจ act 6 2 gauge puzzle แห่งมิตรภาพ จั่ว3ใบ ทิ้ง2ใบ 1 2 3 ทิ้งมือ2ใบ 1ใบ 2ใบ อาจจะต้องเช็คหลุมสักครู่ให้มันครบ 12 ใบ แล้วก็จะได้ search ของได้ง่ายๆนะครับ 5 6 7 8 9 มีแค่ 9 ชื่อ เมื่อกี้เราใช้ Act 6 ไปแล้ว โอเค ก็เราสามารถ ใช้ตัวอย่างคาถานี่ในการฟาร์มของได้ Act 7 จ่าย1 gauge สวมใส่คาถา เราจะเป็นการฟาร์มหลุมได้ คาถามีแล้ว แท็บคาถาชาร์จ1 gauge Act 7 ไปแล้ว โอเค skill คาถาทิ้งมือหนึ่งทิ้งอะไรก็ได้ให้ไม่ซ้ำกับหลุมจั่วหนึ่ง โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตอนนี้มี 11ก็ตอนนี้เราเหลืออีก3 action ในการเล่นของเราเราจะพยายามหาตัวเบอร์โนวาขึ้นมือให้ได้นะครับ ก็เพราะฉะนั้น เราก็จะถมหลุมไปข้อ เป็นโจ๊กเกอร์ act ที่8 act ที่9 1 gauge ข้อเป็น เมนโจ ชื่อเพื่อถมหลุมให้มีชื่อครบ ตอนนี้ใช้ act 9แล้ว ใช้เทคเมนโจเลย เก็บหลุม 4 ใบขึ้นไป 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เราจะเก็บพยายามเก็บไว้ก่อนถ้าเก็บได้ อันนี้ 9 10 11 12 เก็บครบ 12 ใบ ไปใต้กล่อง เก็บ 4 ใบขึ้นไปชาร์จ 2 เก็บ 8 ใบขึ้นไปจั่ว 1 เก็บ 12 ใบขึ้นไป search การ์ด 1 ใบจากกองขึ้นมือ สิ่งแรกจะ search ก็จะเป็นเบอร์โนวาแต่ search แบบไม่ต้องแสดง ถ้า search มาสับกองการ์ด แล้วก็เหลืออีก1 act แล้วก็ทำอะไรก็ได้ act สุดท้าย เซต ปราสาทวันสิ้นโลกเลยนะครับ <coughs> skill บอกว่าเมื่อ set search การ์ด ติดชื่อ Apocalypse 1ใบ ก็ search เป็นคนนี้มา หาเวท Apocalypse ก็ต่อให้เรา ได้เบอร์โนวามาแล้วเราคิดว่า turn หน้าเรากันได้อยู่แล้วอย่างเงี้ย บางทีก็แนะนำว่าให้ใช้ Action Point ไปให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องการถมหลุม เพราะเราจะทำ loop ของเบอร์โนวา ถ้าเราหลุมไม่ครบ 12 มันจะใช้ loop เบอร์โนวายากนะครับ อันนี้ เซตไป skill ของวิกยอทำงาน เห็นได้มหาเวท จั่ว2เอาตัวเองลงหลุม อันนี้เราทำอะไรไม่ได้แหละเพราะว่า action เราหมดก็เข้า battle ตีหนึ่งคี เฉยๆเริ่ม turn คู่แข่งไม่ว่าคู่แข่งจะทำอะไรขึ้นมา action แรก เราใช้เป็นเบอร์โนวาเลย เคาน์เตอร์จ่าย cost 3 gauge ทิ้งมือทั้งหมด ฟึบ ตอนนี้เราจะมีเลือดไม่โดน เลือดไม่รับความเสียหาย ตีไม่ตายแล้วก็ turn นี้ turn ถัดไปการ์ดบนสนามเราทุกใบกันทำลายกัน ออกกัน rest <coughs> ก็จะทำให้สนามเราคงกระพัน คู่แข่งทำอะไรทำไป แต่ว่าเขาตีเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเข้า turn เราใหม่ เข้า turn stand draw ก็ดูว่ามือเราน่าใช้ไหมไม่น่าใช้ก็ชาร์จไป พยายามชาร์จให้มี gauge นะครับเพราะเบอร์โนวาต้องใช้ gauge and draw อ่ะ พออย่างนี้เริ่ม main phase ปุ๊บเราพยายามหาอะไรก็ได้มาทับเบอร์โนวาให้ลงหลุมไปก่อน ก็อย่างนี้เริ่ม main phase เราใช้ buddy เราเลย เขาดอนจ่ายหนึ่งเลือดโดด buddy call ก็ได้เลือดคืนโจหนึ่งด้วย ชึบ อย่างนี้สมมุติว่า item tap charge หนึ่ง skill item ทิ้งมือหนึ่งทิ้งอะไรก็ได้อ่ะสมมติผมทิ้งไปนี้จั่วหนึ่งใบ จั่วมาเป็นวากิลี่อ่ะถ้าเรามีวากิลี่อย่างนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ในมือเรา เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราจะใช้เทคของ เบอร์โนวาใน turn หน้ามันก็ทิ้งแล้วมือก็จะกลับคืนมาได้ gauge ด้วย อ่ะอันนี้นับหลุมไว้กดเทคของเมนโจ <coughs> ชึบ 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 นาซิส ยิงกะ ที่เหลือซ้ำหมดแล้วอันนี้ยังไม่ครบขาดหนึ่งใบ ขาดหนึ่งใบขาดหนึ่งใบ ในมือมีอะไรทำได้อ่ะมีคนนี้ ขอ ทับไปเลยหนึ่ง gauge ชึบโอเค ครบแล้ว <coughs> ครบแล้วเราก็พยายามเก็บไม่ให้โดนเขาดอนพยายามเอาเขาดอนเก็บไว้ในหลุม12 ชื่อ กดเทคของเมนโจ เก็บไปใต้กล่อง เก็บ4ใบมากกว่าชาร์จ2 8ใบมากกว่าโจ1แล้วก็9 12ใบหรือมากกว่า search การ์ด1ใบขึ้นมือก็ search เบอร์โนวาขึ้นมือ แล้วเราก็ทำ loop อย่างนี้ทุก turn เราก็จะไม่โดนตีตาย ก็ deck นี้เราจะแพ้อย่างเดียวคือแพ้ ไอ้พวกการ์ดใบมอนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมีของไทม์กับสกาเดตของ ดากอนไอดากอนสวายอะไรอย่างนั้น โอเค อย่างนี้ก็คือเราสามารถฟาร์มมือได้อีกนิดหนึ่งก็ใช้ไป ทิ้งเป็นใช้นาซิสการ์ดทิ้งมือ1ชุบ0 1ใบขึ้นมือ skill วาคิรี่ ถูกทิ้งจากมือชาร์จจั่ว <coughs> ก็ประมาณนี้ สมมติว่าเรา ตี ชึบชึบ เข้า turn คู่แข่ง คู่แข่งทำอะไรไม่รู้ เราประกาศ action ที่1ฟึบ จ่าย3ทิ้งมือทั้งหมด โดด เบอร์โนวา แล้วก็เมื่อกี้วากิถูกทิ้งชาร์จจั่ว ชึบ ก็เราก็จะเอามาตะ1 turn เข้า turn เรา stand draw charge and draw ใช้ skill ของ buddy อันนี้ buddy เราจะ stand แล้วพอเข้า main phase จ่าย1เลือด ได้เลือดคืนจากการ buddy gift โดดจั่ว1มือเราก็จะค่อนข้างกลับมาเล่นได้ทุก turn อย่างนี้ มือยังไม่ค่อยมีอะไร ก็ใช้เป็น อันนี้ก่อน ชาร์จ1 gauge แถม puzzle มิตรภาพ จั่ว3ทิ้ง2 ใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์สเพราะมีมหาเวทบนสนาม 1 2 3 ทิ้งมือ2ใบ ทิ้งอะไรก็ได้1 2 ทิ้งเมื่อถมหลุมให้ใช้ตัวของเมนโจได้ ก็เป็นชึบ วินเบดโจ๊กเกอร์ skill เมื่อลง search ออมนิลอดหรือโจ๊กเกอร์รวมกัน3ใบ 1ใบขึ้นมือ อย่างตอนนี้ก็เราสามารถ search เป็นพวก จีอุน แล้วก็เอาคนอื่นลงหลุมไปก่อนก็ได้ ให้มันครบๆ search เอาจีอุนขึ้นมือที่เหลือลงหลุม ที่เราเอาจีอุนขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เราจะได้ตีเขาสวนคืนได้บ้างนะครับ call จีอุน2 gauge soul charge 1แล้วก็ อาจจะเป็นติดตั้งมหาเวท อพอทิปเอา top กอง3ใบเข้า soul สภาพคว่ำ <coughs> กดเลยนะครับ ถอด soul ทั้งหมดของ การอพอคาลิป จั่วการ์ด1ใบเพราะ soul หมดได้ heal 3หน่วยด้วย ชึบ แล้วก็ กดของเมนโจเก็บหลุม ก็จะทำให้กองเราไม่ค่อยหมดนะครับ ไม่หมดยากมาก 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็ถ้าหลุมน้อยๆก็เก็บ 12 ใบเป๊ะๆก็ได้ไม่ต้องเก็บเกิน แต่ถ้าหลุมเราเยอะกองเราน้อยเราก็อาจจะเก็บเกิน 12 ไม่ได้เพื่อให้กองไม่หมด เก็บไป 4 ใบหรือมากกว่าชาร์จ 2 เก็บไป 8 ใบหรือมากกว่าจั่ว 1 เก็บไป 12 ใบหรือมากกว่า search การ์ด1ใบขึ้นมือ ก็ search เบอร์โนวาเหมือนเดิม แล้วเราก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ใช้ตัวจีอุนตี ใช้เบิร์นโนวาการตาย ชึบ ก็คนเจออาจจะไม่ค่อยสนุกมากเท่าไหร่นะครับ คนเจอ deck นี้ อ่ะ อย่างนี้สมมุติว่าเราตีปุ๊บ ตึ๊บ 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 เลือดเขาเหลือต่ำกว่า5 หน่วยหรือต่ำกว่า แล้วก็อาจจะปาไม้ตายใส่ไปเลยก็ได้ 2 เกต เราจะปาไม้ตายเฉพาะตอนที่เกตเราเหลือเกินจากการใช้เบอร์โนวาใน turn ถัดไปได้นะครับ เนี่ย อย่างนี้คือใช้แล้วเหลือ 4 เกต ถ้าเขาไม่ตายเรายังมีเบอร์โนวารอได้อีก1 turn ก็สำหรับ deck นี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครไม่อยากเจอก็กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยว KK ก็คงแบนแหละแป๊บเดียว ไม่น่าจะนาน อย่าลืมพกใบมอนกันมาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไม่เจอกันนาน ขอโทษด้วย พอดีติดสอบติดเรียนเยอะเกินไปหน่อย ไปเจอกันครับ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่อยๆเลย ปุ๊บ